อ่าอัน ผู้ใหญ่หน้าด้วยค่ะ ทีมงานของสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วก็ไอ้น้องพานะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาลงตามเคสเบาหวานแผลเปื่อยนะคะ เคสเบาหวานแผลเปื่อยค่ะ วันที่สามค่ะ วันนี้เรามาตามเคสเราต้องดูแลเป็นญาติของเรานะคะ ซื้อหยังลูก
คือทวีศักดิ์ครับ
ทวีศักดิ์ซื้อเหรียญ
ทวี
ซื้อลุยอยู่บ้านไหนลูก
คือแกเป็นคนให้ครับ
การแกตำบลหนองให้ อ่า เป็นแผลเป็นเป็นแผลเบาหวานนี่มาโดนปานไหน
หกเดือนครับ
หกเดือน หกเดือน แผลแผลก็ได้ซ้ำนี่ หรือว่าหกเดือน
ไงก็นี่
แต่กี้ใหญ่กว่านี้เนาะ
หลายหลายหมองครับ
หลายหมองแห้ง
ตัดตัดสองนิ้ว
จนได้ตัดสองนิ้วเนาะ
อ๋อ
อ่า บัดนี้ก็ บ่ยอมไปแอนไปล้างน้ำหมอแม่นบ่ ล้างเอง
ล้างมา ล้างมาหลายเดือนนะครับต่อไปเลย
อ๋อเที่ยวไปเที่ยวมาจน
โอ้
ครับ
จนเหนื่อยแล้ว
ล้างมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าหักมันมัน
จ้ะ
ต่อไปเลย
บ่ดีขึ้น ก็เลยเศร้าไป
ครับ
ก็เลยคิดว่าหันมาใส่คลอโรฟิล
หลาย
อ่า อัน ล้างเบิ่งเนาะ
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจเนาะลูกเนาะตัดสิน
ค่ะ
ลอง
ใจให้เฮาดูแลรักษา
มื้อนี้ได้มาเปิดใจใส่คลอโรฟิล Alfalfa เฮาบำบัดสุขภาพ
แม่น
เพื่อที่จะดูแลต่อไปนะคะ แล้วอีกหนึ่งเดือนเราจะมาตามเคสอีกนะคะเราจะมาติดตามทุกๆวัน
ทุกวันทุกวัน
นะคะ จะได้ก็ขอบคุณหน่อยเป็นวิทยาทานเนี่ยกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ